สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว AirPods Pro นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับอ่ะมาดูจากตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะฮะ สภาพเครื่องคือพร้อมใช้งานนะครับ สวยๆนะครับนี่นะฮะ นะครับอ่ะมาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับนี่นะครับ นี่ฮะ ครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะ โอเค มาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ เอาหูฟังออกก่อนเนาะ นี่ฮะ สวยๆเนาะ พร้อมใช้งานนะครับ อ่ะ มาดูที่ตัวหูฟังนะครับ นี่ฮะ ดูกันทุกมุมเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม คือพร้อมใช้งานเนาะ ถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวหูฟังนะครับ จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าได้สนใจก็ทักมาได้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ